ไปพักไป
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ภูเขาไฟกระโดงนะคะกำลังตอนนี้เราก็กำลังจะขึ้นไปนะคะ
สวัสดีชาว Socialcam
ตอนนี้
สวัสดีค่ะ
อ่า ตอนนี้เรากำลัง เอ่อ เดินขึ้นบันไดอยู่
ตะวันถ่ายมาดิ
เออ
มาไกลๆไกล
ค่ะ ระยะทางก็ เอ่อ
หกพันไมล์นะคะหกพันไมล์
<laughs> ก็ยังไงล่ะ
เดี๋ยวนะ
ถ้าเดินลงมาก็น้ำหนักคงจะลดนะคะ
อุ้ยสวย
โอ้
อุ้ยอุ้ยมี
เห็นไหม
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
เฮ้ เรากำลังเดินเดินขึ้นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวนะคะ ไปถ่ายรูปแป๊บ ค่ะ ก็เดินขึ้นมาเรื่อยๆ ซึ่ง ยังไงล่ะ
เพิ่งได้สิบขั้นค่ะเพิ่งได้สิบขั้นค่ะ
โอ้ยวิ่ง
อีก ประมาณ
อีกประมาณร้อยโยชน์นะคะ
อีกประมาณหนึ่งปีแสงแสงถึงจะถึง
ก็เรื่อยๆเรื่อยๆ หัดต่อกำลังถึงครึ่งระยะทาง
ไหน
ห้า
ตายปะ
เออ อุ้ยน้องรหัส <laughs> อุ่น
ไปเฟิร์นรถหุ่น
โอ้ย พี่ลดไม่ได้ระดับนี้ <laughs> ตอนนี้ พอขึ้นมา เกือบครึ่งระยะทางแล้ว เหนื่อยมาก พอ ก็ ค่ะ ตอนนี้ก็เกือบ อูมมาได้ไกลแล้ว อีกนิดนึง ก็ถึง เย้ ในที่สุด ก็มาถึง โอ้ย เย้
ถ่ายรูปเร็ว
เดี๋ยวแป๊บนึง เฮ้
เอ๊ะเหนื่อยมากเลยสวัสดี
โคตรเหนื่อยเลย
โคตรเหนื่อยเหนื่อยมาก โคตรเหนื่อย
เป็นอะไรที่เหนื่อยมาก
อุ้ยดูเหงื่อออกโอ้ยขี้เกียจซักเสื้อชิบหายเลย ดูหน้า
โอ้ย
เหนื่อยมาก
มันเป็นอะไรที่สุดยอด ปวดหัวค่ะ ก็จะเดิน ไปรอบๆ
ไปกินน้ำกันเถอะ
เย้มาโอ้ปวดขา
เราเจอร้านขายน้ำแล้ว
โอ้ย ไปแล้วนะ บ๊ายบาย